สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ วันนี้ผ่านมาทาง หนองพอก <coughs> กำลังจะเข้าไปขุดเอายาก็พอดี แล้วก็มาเจอนี่ เรียกว่าอีกาเลยนะ ตายนานหรือยังไม่รู้ แต่ว่า เขาก็จะเอาไปใช้งานก็คือ พวกไข้แก้ไข้พิษไข้กาฬ อันนี้ตัวอย่างให้ดูเฉยๆ วันนี้ที่มาหานี่ก็จะเป็นพวกยาแก้ฝีในท้องนะ ฝีในท้องจะมี ต้นนมแมว นมแมวใหญ่นมแมวน้อย มาดูต้นนมแมวน้อย นี่นะครับ อันนี้เรียกว่า นมแมวน้อย รากมีกลิ่นหอมใบเนี่ยออกกำมะหยี่สีทอง ให้สังเกตว่าถ้าออกสีเหลืองเนี่ย สีเหลืองมันจะเข้าไป บำรุงพวกเกี่ยวกับถุงน้ำดีได้ ว่าพวก มีสีเหลืองขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ให้รู้ว่าเข้าอยู่ในกลุ่มของน้ำดีได้ด้วย <coughs> ตัวนี้เราก็จะขุดเอารากเนาะ ขุดเอาราก เป็นยาฝน ใช้ไม่เยอะฝนนิดเดียว สรรพคุณสำคัญก็จะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้อาหารไม่ย่อยโอ้โหรากใหญ่มากสุดยอดนี่นะครับ ได้แค่นี้ก็อยู่ได้เป็นปีเนาะฝนกว่าจะมีคนมาให้เรารักษาทีนึง พวกเกี่ยวกับโรคตับ โรค ท้องมารโรคอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเอาตัวนี้แหละนมแมวใหญ่กับนมแมวน้อยแล้วก็ หน้าแบบพี่พวน เดี๋ยวให้มือกล้องถือให้หน่อยนะครับ
อันนี้บ่เอาบ่
อันนี้ก็สมัต นี่ก็ของหายากแล้วทุกวันนี้ ไม่ใช่สมัตโป่งฟ้าหรือส่องฟ้านี่ เห็นไหมครับรูๆ นี่ เขาเรียกว่าส่องดูฟ้าได้ ก็จะถอนพิษอันนี้ถอนพิษ ถอนพิษงู ถอนพิษแมงสัตว์กัดต่อย รากเล็กน้อยเดียวเอง อันนี้ก็ไม่ตายนะครับเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ อื่นใจที่ คนที่มาเรียนกับหมอแตงก็จะ รู้ว่าต้น ส่องฟ้านี่หรือโป่งฟ้านี่ ไปเข้า น้ำยาเนาะ น้ำยาไว้สัก แก้พิษ เดี๋ยวนี้ดูซิว่าจะมี โลดทนงอยู่หรือเปล่า โลดทนงแดงเขาจะเกิดแถวๆนี้แหละ โป่งฟ้าใช่ครับ โป่งฟ้าอีกต้นนึงครับ สงสัยฝนตกนะดินชุ่มชื้นไปแล้ว ขุดง่ายแล้วงานนี้
บักสันบ่เอาไปบ่ หมูโอ้ บักสันบ่เอาบ่
อันนี้บักสันโดเด้ สั้นเตี้ย สามเตี้ย ต้นน้อยๆ วันนี้มาถึงตรงนี้ก็จะมาเจอ อะไรเนี่ย เหมือนโดไม่รู้ล้มเลย แต่ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าออกดอกมาเป็นแบบนี้ ไม่ใช่โดไม่รู้ล้ม เหมือนหญ้าดอกขาวผสมกันยังไงก็ไม่รู้ทีนี้มาดูต้นใกล้ๆนี่ อันนี้เรียกว่าก้อมก้อยลอดขอนเด้อนี่เด้อ ก้อมก้อยลอดขอนนี่ก็จะเป็นยากำลังอย่างดี นี่ ก้อมก้อยลอดขอนหายากนะครับ พอแจ้งเอาไปปลูกไว้ที่บ้านก็ ดูลักษณะดอกจะแดงๆ ใบจะมนๆ นี่ เราจะขุดเอาไปปลูกได้อันนี้ ขุดลงไปดิ นี่ มีหัวอยู่หรือเปล่า นี่หัว กลมก่อยนะครับ อันนี้ก็จะไปปลูก กำลังหาอยู่ด้วยนี่ กลมก้อย นี่นะครับหัว แทนโสมได้เลย โสมกลมก้อยตั้งชื่อไหมว่าเป็นโสมกลมก้อย อันนี้เป็นโสมไก่โอ๊กคนนี้เนี่ย
นี่เด้ความก่อย
ดีกลมก้อยเห็นแล้วครับ เอานี่เอาอีกนี่ กลมก้อยกลมก้อยแถวนี้มันจะเยอะอยู่เพราะว่ามันเป็นป่าเพก นี่ต้นเพก ชอบจะออกอยู่แถวนี้แหละ ป่าเพกป่า กุง
มีตัวนี้ข้างล่าง
ใช้เป็นยาบำรุงกำลังยาถอนพิษได้ดี ไอ้ ห่อใบตอง
เดี๋ยว ขอ พอหรือยังคะ
อันนี้มาถึงตรงนี้นี่มาเจอ สารเตี้ย สารโดเด้เนาะ อีสานเรียกสารโดเด้ สารเตี้ยพวกนี้จะ ฝาดแล้วก็สมานแผลได้อย่างดี แผลภายในเนาะ แผลภายในพวกผู้หญิง ที่เป็น เกี่ยวกับตกเลือด ประจำเดือนมากระปิดกระปอย ปลูกได้นะครับ เอาไปปลูกก็ได้ ก็แนวของสมุนไพรนี่เราก็ มีป่าที่ไหนก็เป็น แหล่ง เรียนรู้ได้ แหล่ง ศึกษาดูงานเนาะ พอมาเจออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ รู้ได้เลยว่าป่านี้มีสมุนไพรที่ เอาไว้ใช้กินใช้ รักษาโรค เราก็มาถึง ตอนนี้ป่าไม้ก็เริ่มจะถูกทำลาย ใกล้จะหมดแล้ว เราก็ต้องมาอนุรักษ์นะครับ อันนี้ก็เอาไปปลูก ไว้ให้ขยายพันธุ์ แพร่พันธุ์ไว้ในพื้นที่ของเราใกล้ๆบ้านใกล้ๆมือ จะได้ไม่ต้องไปไกล เวลาใช้งานก็หยิบจับไปใช้ได้เลย สำหรับคนที่ดูแล้วเห็นคลิป ถูกกับใครก็ไปใช้นะครับ คนไหนเป็นอะไรอยู่ ตอนนี้ก็นำไปใช้ได้เลย ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ เอาไว้กินแล้วก็ให้ถือหวานถือยาให้ช่วงให้เศร้าได้พี่น้อง